มันบอกว่ารถเสียช่วยผมหน่อย ตู้จะพังแล้ว ตู้จะพังแล้ว ผมถ่าย Video อยู่นะ ผมเฟี้ยงของใส่หมาอีก คนมายืนดูเต็มเลย
ตำรวจเหี้ย มึงมาเลย
ด่าตำรวจเหี้ยด้วย ด่าตำรวจเหี้ยด้วย เอา ขอกำลังสนับสนุนหน่อย เร็วๆ เร็วๆ เร็ว ขอไปช่วยหน่อย เร็วๆ เร็วๆ ช่วยหน่อย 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 มันบีบแตรจนแบตหมดแล้ว ไปไม่ได้ มันจะให้เราช่วยมัน มันเดินรอบตู้เนี่ย ขอกำลังหน่อย ขอกำลังหน่อย เร็วๆ เร็ว แจ้งสายตรวจให้หน่อย ช่วยหน่อย
ครับพี่มอง เดี๋ยว 617 615 ไปพี่
มันด่าน่าเกลียดมากเลย ไอ้ควย ไอ้สัตว์ ตำรวจเหี้ยเลย แกะป้ายทะเบียนตัวเองครับ แกะป้ายตัวเองเฟี้ยงตู้ แกะป้ายตัวเอง ทะเบียนรถ แล้วก็เฟี้ยงใส่ที่ตู้ตำรวจ ชาวบ้านยืนดูเต็มเลยครับ ถ่ายคลิปกันเต็มเลย ผมก็ถ่ายอยู่ ผมก็ถ่ายอยู่
ถามเหตุการณ์ก่อน
มันเปิดรถเปิดอะไรแล้วมันแกะทะเบียนรถเฟี้ยงใส่ตู้ ผมไม่ออกตู้นะ มันก็เดินวนไปวนมาอย่างนี้แหละ กระจกจะแตกก็นะ มันด่าชิบหายไปป่วงเลย ดูอ่ะ ฟังดิ ฟังดิ พูดอ่ะ ดู ฟังมัน ฟังมัน พูดอ่ะ พูดอ่ะ โอ้ กระจกจะแตก กระจกจะแตก ขอสายตรวจสนับสนุนหน่อย จะไปแกะทะเบียนรถข้างหน้าแกะไม่ออก ข้างหลังนี่แกะ ป้ายที่เอามาจาก สน.บางเขนก็เอามาแล้ว เฟี้ยงทิ้ง แล้วก็แผ่นป้ายทะเบียนที่มันแกะออกมันก็ทับเฟี้ยงทิ้ง อ่ะ ไปแล้ว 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 มันขยับไปได้แล้ว ขยับแล้ว ขยับแล้ว ไปได้แล้ว แล้วมันด่าคน ด่าชาวบ้าน ด่าชาวบ้านไปทั่วเลย
ให้วินมอเตอร์ไซค์ตก
ไปแล้ว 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 ไปแล้ว
ผมก็มาทางดูแลอยู่แล้ว
เอ้า ไปไหนล่ะ มาดูแลหน่อยดิ
แต่กี้แจ้ง